อุ๊ย นี่เด็กหรือนางฟ้าเนี่ยเต็มห้องเรียนไปหมดเลยห้องนี้ต่อระบำไก่จบหมดแล้วค่ะ
ห้อง
วันนี้ครูไผ่ก็เลยให้ทบทวนหนึ่งรอบ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเด็กๆทำได้ดี ครูไผ่จะให้ใส่ปีกรำค่ะ แต่ถ้าไม่ตั้งใจรำก็อดนะจ๊ะเด็กๆ
แต่
ห้องนางสาวไทยของเราก็เลยตั้งใจรำกันเต็มที่เลยค่ะ ผลออกมาก็คือวันนี้ครูไผ่ก็ติดปีกให้ไปเลยสิคะ พอดีว่าที่โรงเรียนครูไผ่มีปีกกินนารีอยู่ประมาณสิบคู่ ห้องนางสาวไทยผู้รักสวยรักงามเคยออดอ้อนครูไผ่ไว้ว่าอยากใส่ปีกรำไผ่ก็เลยแอบย่องไปห้องชุด
คู่ ก็ ครู
โดยไม่บอกพี่โอ
เพราะว่า
พี่โอจะหวงชุดไทยของเขามากๆ เพราะอะไรนะหรอคะ ก็เพราะว่าพี่โอเป็นคนซักชุดไทยทุกชุดของโรงเรียนไงล่ะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าฟ้องพี่โอนะ พี่โอยังไม่รู้เลยนี่ เด็กๆห้องนี้พอใส่ปีกรำเนี่ยก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะ
เนี่ย
สมกับที่ครูไผ่แอบเอามาให้จริงๆ ไปชมห้องนางสาวไทยรำกันนะคะ
ก้าวซ้าย จีบกระทุ้ง ขวาก้าวขวาดัน หัน จีบกระทุ้ง ซ้ายก้าวซ้าย หัน